เหตุการณ์ถล่มฆ่าดับเจ้าพ่อวงการมวยเกิดขึ้นเมื่อเวลา 16:30 น.ของวันที่ 5 เมษายน 2534 หลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสภอ.สามพราน จังหวัดนครปฐมรับแจ้งเหตุคนร้ายดักยิงถล่มด้วยปืน M16 ใส่รถปิกอัพทะเบียน 1 ชกช 5528 กรุงเทพมหานคร ที่บริเวณถนนสายพระปิ่นเกล้านครชัยศรี ท้องที่ในอำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุ พบรถปิกอัพสีดำเขียนว่าธนิกุลยิม จอดอยู่กลางถนน สภาพถูกยิงด้วยปืนกระสุน M16 จนพรุนไปทั้งคัน ภายในที่นั่งคนขับและเบาะหน้าติดกับคนขับ มีคนถูกยิง2ศพ อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้เกิดขึ้น เมื่อตำรวจและเจ้าหน้าที่ปอเต็กตึงได้เข้าไปนำร่างผู้เสียชีวิตออกมานั้น ระหว่างนั้น ได้เกิดเหตุระเบิดขึ้น ตูม ระเบิดชนิดสังหารที่คนร้ายขว้างใส่รถแต่ไม่ระเบิด ตกอยู่ด้านหน้ารถ เกิดระเบิดขึ้นระหว่างเจ้าหน้าที่นำร่างออกมา